นัดแม็กวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมกิจกรรม
ครับผม
ครับผมก็
ก็สนุกมากครับ Exclusive มากแล้วก็ได้
ใช่ครับผม
รู้สึกว่าเออได้ เหมือนกับว่าพวกเราได้มีส่วนร่วมกับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากเกมก็สนุกมากครับ
ใช่ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานเหมือนเป็นงานเปิดตัวของ
ก็ กับ Prestige
Prestige สาขาใหม่ครับผมในวันนี้แล้วก็ดีใจที่ทางร้านได้แบบเชิญเรามาให้ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับหมามีกับทุกๆคนแล้วก็แบบชาว
ครับ ครับ
Heartist ทุกคนก็ กิจกรรมวันนี้ก็สนุกมากๆครับผม enjoy มากๆครับ
คิดว่าทำไมทางร้านถึง
ครับผม
อืม
เลือกเป็นเราสองคนเอ่ย
อาจจะเพราะว่าเราแบบว่าหน้าตาเพราะเราออกแนวแบบสไตล์แบบเกาหลีอย่างนี้หรือเปล่าแบบว่าอาจจะเข้ากับทางร้านเขาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบ
เพราะว่าน้องนัทน่ารักครับ อ่า ครับ
ก็เลยถูกรับเลือกมาครับ
เพราะว่าเพราะผมคิดว่าน้องนัทนะครับไม่ว่าจะทำผม หล่อเท่ก็คือก็ก็หล่อเท่ครับจะทำผมน่ารักก็คือก็น่ารักมากครับไปสุดทุกทางครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางร้านเลือกน้องนัทด้วยครับ
ครับผม พี่แม็กก็เหมือนกันแหละ
แล้วก็พี่แม็กก็เป็นพี่แม็กด้วยนิดนึง
แม่คือพี่แม็กเขาก็ทรงผมเขาก็เท่เขาก็
ครับแต่หลักๆนั้นจะเป็นน้องนัทด้วยครับ
ครับไม่ต้องอวยตรงนั้นหรอกครับคุณก็คุณก็หล่อครับแม่พี่แม็กหล่อทุกทรงผมเหมือนกันครับ
สำหรับแม็กนะ <laughs> ครับครับ ครับก็ยังไงก็ขอบคุณทางร้านนะครับ
ใช่ครับผม
ปกติเราเป็นคนแบบว่าทำสีผมบ่อยหรือว่าเปลี่ยนทรงผมบ่อยไหมคะ
อืม อ่าก็ถ้าลงนัดจะมีมีเปลี่ยนสีผมกับทรงผมอย่างนี้ค่อนข้างบ่อยครับเพราะว่า
ใช่
จากแบบซีรีส์ที่เรื่องที่ผ่านๆมาที่เคยเล่นก็แต่ละเรื่องก็คือจะมีการแบบว่าทำสีผมไม่ไม่ซ้ำกันอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อย่างน้องเหนือจะเป็นสีแบบสีออกเงินเงินไปเลยสีแบบควันบุหรี่อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแบบคนเดียวจะออกเป็นน้ำตาลประกายแบบแดงๆอย่างนี้นิดนึงนะครับก็จะไม่เหมือนกันครับ
ครับส่วนแม็กไม่ค่อยได้ทำสีครับแต่ว่าก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมบ่อยครับผมแล้วก็ก็จริงๆแล้วแม็ก
นะครับ อืม
ก่อนระหว่างที่มาทำร้านนี้ครั้งแรกครับกับวันนี้ฮะก็แม็กก็มาทำด้วยตัวเองฮะหลายรอบแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
อืม ครับ
มาทำทรีทเมนต์มาทำอะไรอย่างนี้ทำให้ผมแบบแข็งแรงขึ้นแล้วก็
อืมอืม
เพราะตอนแรกผมมีปัญหาเรื่องผมแบบร่วงบ่อยนิดนึงฮะตอนหลังจากทำทรีทเมนต์ก็คือดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเลยครับ
อืม อาใช่ครับผม ทรีตเมนต์เป็นแบบอบไอน้ำอะไรเงี้ยก็คือแบบดีเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็เซตผมให้คือแต่ละครั้งที่มาคือต่างต่างทรงกันเลยฮะรู้สึกว่าเอ้ยผมผมสั้นไม่ได้ผมไม่ได้ยาวมากฮะแต่ก็สามารถเปลี่ยนทรงผมได้หลายแบบอะไรเงี้ย
อา อืม นี
ค่วามพิเศษของแบบว่าที่ร้านนี้คือมีอะไรบ้างคะที่เราประทับใจ
อาครับผมใช่ครับเรื่องบริการนี่น่าจะเป็นแบบเรื่องต้นๆเลยครับผมแล้วก็เรื่องแบบว่าความเป็นมืออาชีพของพี่ช่างผมเนี่ยครับผมก็
บริการครับ ใช่ครับ ครับ
คือทุกคนเขาก็จะมีแบบ มีความสามารถแน่นอนครับผมแล้วก็เหมือนพอนัดเข้ามาที่ร้านเนี่ยครับบอกพี่ยูริว่าแบบอยากตัดทรงอะไรพี่เขาก็สามารถทำให้เราได้ทุกอย่างตามที่แบบเราต้องการครับ
ครับ
แล้วผลลัพธ์ออกมาคือแบบประทับใจมากๆใช่ครับ
ดี บริการดีราคาดีครับก็รู้สึกว่าร้านนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ
อืม ใช่ครับเหมือนเขาแบบมาตรฐานเขายกมาตรฐานจากเกาหลีมาไว้ที่นี่จริงๆอะครับก็คือแบบ เยี่ยมครับ
อ่า
ครับ
ใช่
แล้วเวลามาทำผมเนี่ยเรามีไกด์ของเราส่วนตัวมาไหมว่าเราอยากทำอย่างนี้หรือให้พี่เขาแนะนำให้
อ่าก็คือครั้งที่นัดมาครั้งแรกก็คือไม่แบบมาแบบ blank เลยครับผมก็ถามพี่ยูริว่าแบบผมตัดทรงอะไรดีอย่างเงี้ยครับพี่ยูริเขาก็เหมือนเปิดรูปให้ดูอย่างงี้ก็แบบอ่ะแบบประมาณนี้ไหมเป็นแบบว่าแบบนายแบบเกาหลีหรือเป็นแบบไอดอลเกาหลีนี่แหละครับแล้วมันก็บอกเออทรงนี้ชอบเลยครับผมแล้วพอตัดออกมาก็คือเหมือนเหมือนในรูปเลยครับใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีทรงผมอะไรในใจอยู่แล้วเราก็สามารถบอกทางพี่ช่างเขาได้เลยเขาจะจัดให้เราแบบนั้นเลยครับ
ครับ ครับส่วนแม็กส่วนแม็กมาทุกครั้งแม็กจะไม่มีแบบมาครับแม็กก็จะแบบว่าให้เขาแบบว่า
เรื่องของพี่แม็ก ใช่
flow เลยครับแล้วแต่ว่าเขาจะทำผมทรงไหนออกมาเพราะว่าผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเขาจะทำทรงที่ดีที่สุดออกมาให้อยู่แล้วแล้วก็คิดว่าปล่อยฟรีสไตล์ให้กับช่างเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าทำให้เขาจะปล่อยเขาจะแบบ
อืม อืม ใช่เหมือน คือ
เขาจะสามารถรังสรรค์ออกมาได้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 ดีเลย
ใช่เพราะเหมือนช่างเขาก็จะมีประสบการณ์การทำผมมาแบบหลายปีแล้วด้วยเขาก็แบบ
ใช่ครับ ฮะ
เหมือนเขาจะเชี่ยวชาญครับว่าเห็นแล้วแบบเขาจะรู้ว่าแบบทรงผมแนวไหนที่แบบเข้ากับรูปทรงหน้าของเราเนี่ยครับเขาก็จะตัดให้เป็นแบบนั้นเนี่ยครับผมใช่
แบบไหนดี ครับ
ฝากชวนให้แฟนๆนะคะมาทำผมที่ร้านนี้
อืม
ครับผมใครที่อยู่แถวนี้นะครับผมหรือว่าสนใจนะครับที่จะทำผมนะฮะตัดผมทำทรีทเมนต์ทำสีทำอะไรทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมที่นี่ครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ทำได้ทุกอย่างครับผม
Prestige Hair นะครับผม
ซารอนนะฮะ
ก็มีหลายสาขาด้วยกันนะครับผมสามารถ
ใช่ครับผม
ก็โทรมาจองหรือว่า add ไลน์ของที่นี่ได้เลยนะครับผมดีจริงๆฮะบริการดีคุณภาพดี
ใช่ครับผมก็ ดีครับผมมาตัดที่นี่เหมือนคุณบินไปตัดที่เกาหลีครับผมเพราะฉะนั้นก็
ราคาดีครับ
save ค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็มาตัดที่นี่แทนนะครับ
ครับ
รับรองว่าถูกใจในบริการแน่นอนครับ
ครับผม
อืม
ถามถึงงานของเราสองคนหน่อย
ครับ
ครับ
ที่ใกล้จะถึงก่อนเลย
ครับ
อ่าดี
อ่า
เอ็ม ดี Land ใช่ไหมครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอ่าช่วงซ้อมอยู่ซ้อมหนักมากครับ
ครับ ซุ่มซ้อมครับผมใช่ครับซ้อมหนักมากซ้อมทุกวันครับผมเพราะว่าล่าสุดบินไปที่ไปทำบุญกันที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับก็มีการซ้อมกันที่เชียงใหม่ด้วยครับแล้วพอหลังจากกลับมาเมื่อเมื่อวานวันที่สิบก็คือกลับมาก็คือเดินทางไปซ้อมต่อกันเลยครับก็เรียกได้ว่าแบบกำลังเข้มข้นมากๆครับผม
ครับ ใช่ ซ้อมทุกวันครับ
ใช่ครับเพราะงานซ้อมซ้อมโชว์ครับผมก็มีทั้งเต้นมีทั้งร้องให้แบบทุกคนได้เห็นแน่นอนครับแล้วก็เราจะแบ่งเป็นแบบ
คือจะบอกว่าจะมี
แบ่งเป็นโชว์หลายแบบจะ
ใช่ การโชว์ครั้งนี้จะมีทั้งแบบเดี่ยวแบบกลุ่มเจนเด็กเจนโต
อ่ะ คู่แบบอืมแบบคู่แบบอืมมีหมดครับผม
หลายๆอย่างครับก็คือใช่ครับจะมีเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่นอนครับแล้วก็จะมีอะไรที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนด้วยครับแล้วก็จะมาโชว์กันในที่นี้ด้วยครับผมก็ต้องรอติดตามครับ
ใช่ครับ อ่า
<laughs> อ่าหลายๆอย่างครับใช่ครับ
ใช่ครับผมก็เพราะว่าแบบงานครั้งนี้ก็เหมือนจัดเป็นใน feel แบบคอนเสิร์ตด้วยไม่ใช่แบบเป็น fan meeting ครับก็
ใช่ครับ
ทุกคนก็จะได้เห็นแบบโชว์มากมายแน่นอนครับที่พวกเราแบบซุ่มซ้อมกันมาแล้วก็แบบเตรียมตัวกันมาก็เดี๋ยวจะได้ดูพร้อมกันวันที่สิบเก้านี้ครับ
ครับผมก็
มันเหมือน
อ่า
ใช่
มันเหมือนมีสีที่เป็นสัญลักษณ์ของคู่เราด้วย
อ่ะใช่ครับผม
ใช่ครับ
ของเราสีอะไรคะ
สีชมพูครับผมเป็นแบบปับ
สีสีชมพูครับ ของผมก็จะแทนด้วย Puppy Love ครับ
อืม puppy love ครับเป็นเมืองของพวกเรา
ใช่ครับแต่ละแต่ละแต่ละคู่แต่ละกลุ่มเนี้ยก็จะแบ่งแบ่งเป็นบ้านๆเป็นเมืองเมืองไปครับผมก็รอดูครับผมเพราะแต่ละเมืองจะมีคอนเซปต์แตกต่างกันครับแล้วก็
ใช่ครับผม อ่า
การซ้อมการโชว์ performance ต่างๆก็จะค่อนข้างแตกต่างกันครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมว่าจะขนาดไหนฮะก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เหมือนกับว่าทุกคนจะซ้อมแบบเต็มที่มากๆสุดๆนะครับเพื่อแฟนๆทุกคนเลยครับ
ใช่ อืม ใช่ครับผม
อยากมี dress code ให้มัมหมี่แต่งมาในงานวันวันนั้น
มี dress code ไหม
Dress code เหรอครับผมก็ถ้าเรา puppy love มันก็ต้องสีชมพูอะไรเงี้ยแหละครับผมเราจะได้รู้ว่าเป็นสีของเมืองเราหรือว่าแต่งตัวแบบหวานๆเป็นแนวพาสเทลอะไรนี้มาก็ได้ครับเราพอแบบน้องณัฐกับพี่แม็กเห็นก็น่าจะรู้แล้วว่าอันนี้แหละชาวฮาร์ดดิสมาดูอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ชมพูเพราะว่าเมืองของเราเป็นสีชมพูครับ หรือว่าจริงๆแล้วเราพกมาทุกสีก็ได้นะพอคู่ไหนหรือว่าใครจะโชว์นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนั้นใส่ใส่ทับใส่ทับเลย
อ่ะใช่เพราะว่ามันมีอืม อ่ะใช่ ใช่เพราะมีหลายสีมากๆหลายเมืองก็ไม่เหมือนกันเลยใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ใน part ของโชว์เราเราได้มีการนำเสนอไอเดียไหมว่าแบบเราอยากโชว์อันนี้นะ
อ่าก็
มีครับ
มีครับผมคือพี่ออฟเขาให้แบบอิสเปิดอิสระกับพวกเรามากๆครับในการแบบเลือกเพลงเขาก็ให้เราเลือกเพลงที่เราอยากร้องมาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ทางพี่ออฟเขาจะไปติดต่อคุยเรื่องแบบลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยครับเพื่อที่จะแบบ
แล้วก็ ใช่
นำเพลงมาใช้ได้ครับผมก็เปิดให้มากๆครับ
ครับทุกคนใช่ ใช่ จะนำเสนอไอเดียแล้วก็ก็จะมาสุมหัวกันว่าจะออกแบบโชว์ออกมาให้เป็นแบบไหน
อืม ใช่ ใช่อย่างของนั้นนะก็เลือกเพลงเดี่ยวด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ครับ ใช่ครับครับ
ถ้าสมมติ spoil มีอะไรที่แบบแม่แม่มัมหมี่ไม่ควรพลาดในการมาดู
โหก็ มันเรียกได้ว่ามัน
อ่า อ่าผมอ่ะเห็นน้องนัทอ่ะซ้อมผมแอบเห็นน้องนัทซ้อมแล้วกันแอบเห็นอย่างนี้เนี่ยเจนเด็กซ้อมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าขนลุกอ่ะแล้วคิดว่าทุกคนที่มาดูอ่ะต้องต้องแบบชอบมากๆแน่ๆเพราะว่าไม่เคยได้เห็นที่ไหนแน่ๆครับก็คือมันเจ๋งมากอะใช่ครับ
มันอืม อืม อืม ใช่ครับ เพราะว่ามันแบบ เป็นแบบคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยได้ทำร่วมกันมานะครับแต่ก็รับรองว่าโชว์ผู้ใหญ่ก็คือแซ่บไม่แพ้กันแน่นอนนี่ครับผม
ครับ ครับอ่า
ให้รอเลยครับแซ่บแน่ๆครับผมไฟลุกครับผม
ครับ
วันวันนั้นที่แบบว่าเขาจองตั๋วกันนะเนาะคือมันแบบว่าไปเร็วมากวันนั้นเราติดตามทวิตเตอร์นะคะรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> อ๋อครับผมก็ก็มันเกินคาดเหมือนเดิมครับก็ไม่คิดว่าแบบมันจะจะโซเอาเร็วขนาดเนี้ยครับ
อืม ใช่ครับผม ใช่เพราะเหมือนตอนแรกพี่ออฟก็กลัวบัตรไม่หมดด้วยครับแล้วก็แบบว่าให้เราแบบ ช่วยมาแบบมาช่วยช่วยกันอ้อนๆหน่อยเผื่อเผื่อมามีได้ซื้อบัตรแต่สรุปก็คือแบบน่าจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแบบสิบนาทีกว่าหรือเปล่ามีคนบอกก็คือแบบบัตรหมดแล้วไงครับ
ครับ
เซอร์ไพรส์มากครับผม
ครับผมก็
ดีใจกันยกอ่าใช่ครับผม
จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่ๆครับ ก็จะทำให้โชว์ออกมาได้ perfect ออกมาให้
อ่าพูดแล้วนะครับว่าจะ perfect
ข้อผิดพลาดน้อยที่สุดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเงี้ยครับ
ใช่ครับผมก็เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผม ครับ
แล้วผลงานหลังจากนี้ที่แฟนๆจะได้รับชมมีอะไรบ้าง
ก็หลังจาก
อืม
ดี เอ็ม ดี Land นะครับก็จะมีตอนพิเศษของนิ่งเฮียนะครับผมแล้วก็
ใช่ฮะแล้วก็มีพี่เจตคนกลางกับอย่าเล่นกับอานนท์ก็คือเป็นผลงานจากทางพี่ๆค่ายเราเองด้วยกันก็คือรับรองในคุณภาพครับผมแล้วก็สนุกแน่นอนฝากติดตามด้วยครับ
จะมี ครับ ครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
ครับก็
นี่
ฝากติดตามด้วยนะครับจะมีช่อง YouTube นะครับผมช่องกอทัสซอรัสนะครับก็
ใช่ครับผม อันนี้
ฝากติดตามฝากทุกคนเป็นกำลังใจ support กันด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็มาติดตามแบบไลฟ์สไตล์ของพี่แม็กได้ต่างๆพี่แม็กก็จะลงในช่องพี่แม็กนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ มีน้องนัทด้วย
ช่องน้องนัทก็อาจจะมีด้วยเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็อาจจะมีทำคู่กันอีกครับผมก็ฝากทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับจะได้ทัน
จะไม่ห่างใช่จะไม่ห่างหายให้แฟนๆคิดได้คิดถึงกันแน่นอนครับจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับ
ใช่ ใช่
นิ่งเฮียเนี่ยเราจะได้ดู
โหอันนี้ก็
รอหลังรอหลังคอนเสิร์ตดีกว่าครับรอหลังคอนเสิร์ตก่อนได้ไหมดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา
ใช่ อันนี้เรา ก็รอคอนเสิร์ตรอแบบพี่เจตอานนท์อะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวเราก็ดู timing ดูอะไรแต่ก็อยากให้มีครับผมแต่ว่ารอลุ้นไปด้วยกันใช่ครับ
ครับ ครับผมครับ
หวังว่าจะได้ดูไปได้รู้ได้ได้มีความสุขไปด้วยกันครับ
ครับ
ในของน้องนัทอะค่ะถ้าได้ล้านหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พิเศษไหม
อืม โอ้ถ้าได้ล้านหนึ่งแล้วครับผมก็ยัง
ยังยังติดยังติดพาน้องนัทไปดินเนอร์อยู่เลยครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ต้องพาน้องนัทไปดินเนอร์ครับ
เอาดินเนอร์ตอนนั้นที่ชนะเกมจากนัดใช่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าควบฉลองล้านวิวของน้อง
แต่ควบก็ต้องมี
อ่าก็อาจจะควบ
ใช่ครับต้องมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆครับให้น้องนัทอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมไว้แล้ว
คิดไว้ครับ <laughs> ครับ
อ่ะฝากฝากแฟนๆของพวกเราเลยค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมชาว Hard Disk นะครับก็ยังไงก็จะมีผลงานให้ทุกคนออกมาติดตามเรื่อยๆนะครับจะไม่ห่างหายไปไหนแน่นอนครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ครับก็ฝากชาว Hard Disk This Hard ด้วยนะครับผมก็อยู่ด้วยกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ